ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ด่วนอุตุฉบับที่สามเตือนแล้ว หกสิบ จังหวัดไม่รอด รับมือพายุฤดูร้อน ประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่สาม เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทย มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ หกถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในวันนี้ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีส่วนในวันพรุ่งนี้ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ ขอนแก่น และมหาสารคาม ส่วนภาคกลางบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร นครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้บริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ส่วนวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือเน้นบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และกำแพงเพชร ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นบริเวณจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ภาคกลางเน้นบริเวณจังหวัดอุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกเน้นจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนภาคใต้เน้นจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ เนื่องจากนะครับ ในวันนี้บริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน โดยในช่วงเย็นของวันนี้จะปกคลุมถึงนะครับ และจะแผ่ลงมาปกคลุม บริเวณประเทศไทยทางตอนบนในวันพรุ่งนี้ เจ็ด มีนาคม ในขณะที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุเกิดขึ้นนะครับ เป็นพายุฤดูร้อน โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงมีฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นได้ด้วย โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนในวันนี้ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคใต้ตอนบน จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงที่จะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายอันจะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตรไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศแจ้งเตือนฉบับต่อไป ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้านาฬิกา แอดมินจะแจ้งให้ทราบนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ